ก่อนการสอบทุกครั้ง สาวเจ้าเล่ห์จะลอบสัมผัสแขนของนักเรียนที่เก่งที่สุด เธอแอบฟังความคิดของฉันอีกแล้ว สาวเจ้าเล่ห์ผูกติดกับระบบการอ่านใจ แค่สัมผัสเธอก็สามารถขโมยความคิดในใจได้ สาวคนนั้นรู้ล่วงหน้า เพราะเธอได้รับการเกิดใหม่ ในชีวิตก่อนหน้านี้ ไม่ว่าเธอจะทำอะไร สาวเจ้าเล่ห์มักจะเอาชนะเธอเสมอ คะแนนของเธอ การแข่งขัน แม้แต่แฟนของเธอก็ถูกขโมยไป สาวเจ้าเล่ห์อาศัยความสามารถของตัวเอง กลายเป็นนักเรียนที่เก่งที่สุดและสวยที่สุด ในขณะที่สาวคนนั้นถูกตั้งฉายาว่าเป็นผู้ลอกเลียนแบบ และสุดท้ายก็ฆ่าตัวตายในความสิ้นหวัง ก่อนตาย สาวคนนั้นรู้ว่า สาวเจ้าเล่ห์ผูกติดกับระบบการอ่านใจ หลังจากเกิดใหม่ เธอกลับไปยังวันที่สอบปลายภาค การสอบครั้งนี้สำคัญมาก ผู้ที่ได้คะแนนสูงสุดจะได้รับการรับประกันเข้าศึกษาต่อ และได้รับเชิญไปงานกาล่าของกลุ่มซ่ง ครอบครัวซ่งคือครอบครัวที่รวยที่สุดในไหเฉิง และการไปงานกาล่าหมายถึงการขึ้นสู่ความสำเร็จ สาวเจ้าเล่ห์ขอเปลี่ยนที่นั่ง และนั่งอยู่ข้างหลังเธอ ครูยอมรับ แต่สาวคนนั้นกลับผลักเธอออกไป สาวคนนั้นได้ปลุกระบบการเปลี่ยนแปลงความคิด ตอนนี้เธอสามารถเปลี่ยนคำตอบของการสอบให้ผิดได้ ในชีวิตใหม่นี้ เธอจะไม่เพียงแค่เอาทุกอย่างกลับคืนมา แต่ยังทำให้สาวเจ้าเล่ห์สูญเสียทุกอย่างที่เธอมี